ตอนที่สองแหวนแห่งคำสาป ฉากเปิดบ้านหญิงชรา เสียงลมหวิดหวิวในค่ำคืนที่เงียบสงบ วาเลนเศร้า ไม่ใช่ทุกคำสาปที่มาพร้อมกับเสียงดังโครมครามบางครั้งมันแค่แฝงตัวอยู่เงียบๆและรอเวลาที่เหมาะสม วาเลนเด็กชายรูปร่างเล็กผิวขาวซีดใส่เสื้อโค้ทและหมวกนักสืบเดินเข้าบ้านหญิงชราประตูบ้านเก่าๆส่งเสียงเอียดอาดเมื่อเขาผลักเข้าไป หญิงชรามาดามเอเลนเศร้า น้ำเสียงสั่นคุณนักสืบ ฉันดีใจที่คุณมาเร็วของชิ้นนี้ มันทำให้ฉันฝันร้ายทุกคืน ฉันเห็นภาพน่ากลัวในหัวตลอดเวลา วาเลน ยิ้มบางๆใจเย็นใจเย็นนะครับมาดามของที่ว่าคืออะไร หญิงชราหยิบแหวนสีดำที่ดูเก่าแก่และส่งกลิ่นอายลึกลับออกมาให้วาเลนดูมือของเธอสั่นเล็กน้อย หญิงชรา นี่คือแหวนของสามีที่จากไป แต่ตั้งแต่ฉันสวมมัน ฉันเหมือนถูกเฝ้ามอง บางคืนเหมือนมีเสียงกระซิบอยู่ข้างหู วาเลน หยิบแหวนขึ้นมาดูอย่างระมัดระวังนี่ไม่ใช่แค่แหวนธรรมดาคุณได้แหวนนี้มายังไงครับ ฉากที่สองการสืบหาความลับ วาเลนนำแหวนไปส่องด้วยแสงจากโคมไฟบนแหวนมีลวดลายโบราณเรืองแสงสีม่วงออกมา วาเลนเศร้า คำสาปแบบนี้ไม่ธรรมดาดูเหมือนวิญญาณบางอย่างถูกผูกมัดไว้กับมัน วาเลนแตะที่แหวนและใช้พลังพิเศษของเขาอ่านความทรงจำผ่านวัตถุภาพเหตุการณ์ในอดีตปรากฏขึ้นในหัวของเขา เสียงสะท้อนในอดีตชายหนุ่มเศร้า ข้าขอสาปแช่งผู้ใดก็ตามที่แตะต้องสมบัตินี้ ให้ทุกคืนของพวกมันเต็มไปด้วยฝันร้าย วาเลน พึมพำแบบนี้นี่เอง แหวนนี้เป็นของชายที่ถูกทรยศและเขาผูกคำสาปไว้กับมัน ฉากที่สามการเผชิญหน้ากับคำสาป แสงในบ้านเริ่มกระพริบวิญญาณที่ผูกอยู่กับแหวนปรากฏตัวในรูปของเงาดำที่มีตาเรืองแสง วิญญาณ เจ้าคิดว่าจะเอาชนะคำสาปนี้ได้หรือไม่มีใครลบล้างความแค้นของข้าได้ วาเลน ยืดตัวตรงมั่นใจนายผิดแล้ววิญญาณที่ถูกล่ามไว้ ความแค้นไม่ได้ทำให้นายสงบสุขมันแค่ขังนายไว้ในวงจรที่ไม่มีวันจบ วาเลนหยิบขวดแก้วเล็กๆออกมาและร่ายคำสะกดด้วยเสียงเบาๆแสงสีทองล้อมรอบแหวนและเงาดำเริ่มถูกดูดเข้าไปในขวด วิญญาณเสียงอ่อนลงเศร้า ข้าขอโทษ ได้โปรดปลดปล่อยข้า แสงในบ้านกลับมาเป็นปกติวาเลนเก็บแหวนที่ไร้คำสาปส่งคืนให้หญิงชรา ฉากปิดบทสรุป หญิงชราเอาแหวนเก็บไว้ในกล่องและมอบเงินรางวัลให้วาเลน หญิงชรา ขอบคุณมากเจ้าหนู ฉันจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เธอทำเพื่อฉันเลย วาเลน ยิ้มเล็กน้อยมันก็แค่ส่วนหนึ่งของงานครับ วาเลนเดินออกจากบ้านข้างนอกเป็นคืนที่สงบดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงในท้องฟ้า วาเลนเศร้า คำสาปหนึ่งถูกลบล้าง แต่นี่ก็แค่จุดเริ่มต้นยังมีอีกหลายปริศนาที่รออยู่